10,000
กอไก่
능, 문,
10,000 10,000
능, 문.
100
어, 간다.
แก้วแก้ว
겨. 여기 재수 찍었어? 아가씨 써, 아가씨?
เอาละครับผมก็มาพบกับการมาเกาหลีครั้งแรกใน EP ที่ 6 แล้วนะครับผม ประสบการณ์ครั้งนี้ครับก็จะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวนะครับที่เป็นการเดินทางออกสู่นอกจังหวัดนะครับคราวนี้ ก็น่าจะเป็นทำงานนอกสถานที่นะครับผมแล้วก็เป็นการที่ กินอาหารที่แปลกที่หน่อยทำอะไรที่แปลกๆหน่อยหรือว่ามีอะไรที่มัน แตกต่างจากเดิมจากที่เป็นอยู่ละกันแค่นี้นะครับผม จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย <laughs> นี่น้องอะไร
ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับอันนี้คือหน้างาน ที่เราจะมาทำโครงสร้างกันนะครับผม ก็ที่เนี่ยมันคล้ายๆ โอ้โหบรรยากาศดีมากนะจัดแบบ เหมือนนิทรรศการของ เด็กนะครับที่สามารถที่จะให้เด็กมา เล่นได้ทุกอย่างมาเดินเล่นพา อะไรนะผู้ปกครองพาเด็กมาชื่นชม
อืม
กับสวนสนุกเล่นอะไรบางอย่างอะไรประมาณนั้นนะ
ดีจังวะ เนาะ
ทีนี้
ดีจัง
งานของผมก็คือทำโครงสร้างด้านบนนะครับผม ทำโครงสร้างด้านบนนะครับนี่ จัดไว้เรียบร้อยนะครับมีโต๊ะปิงปองเด็กโต๊ะสนุกเด็กนะครับแล้วก็มี รถอีแท็กเด็กนะฮะ แม่น่าเล่นมากสมัยเราเป็นเด็กนี่เราไม่ค่อยได้เจอพวกนี้เท่าไหร่นะครับผม ก็มาถึงก็วางโครงสร้างครับบรรยากาศเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับผมก็คือมันมีแบบ น่าอยู่น่านอนน่า พักพิง
ขอโทษ
<laughs> มากๆเลยนะครับผม
เตรียมมาดิ
ปูหญ้าเทียมแล้วก็มีเต็นท์ด้านข้างไว้สำหรับนั่งเล่นนอนเล่นนะครับแล้วก็ให้เด็กไปเล่น
เบาๆเบาๆกิ่งมา
สวนสนุกของเด็กไปผู้ปกครองก็น่าจะ นั่งพักพิงอยู่ด้านข้างไปนะครับผม
เข้าด้วยนะ
มีอะไรให้เล่นเยอะแยะนะครับผม
โอ้มีมเต็มซะเนาะ
บรรยากาศน่ากินเบียร์มากครับพูดตรง <laughs> นี่ก็เป็นสวนเด็กเล่นทรายนี่ทรายไม่ใช่เป็นทรายแบบสีน้ำตาลบ้านเรานะครับเป็นทรายสีขาวสำหรับเด็กที่เล่นตรงนี้นะครับทรายพวกนี้แพงมากนะครับผมห้ามตกห้ามหล่นห้ามอะไรต่างๆแล้วก็ห้ามอะไรเป็นสิ่งเจือปนด้วยนะครับพี่หมีอยู่นี่
อืม
โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับผมซึ่งเราต้องย้ายพี่หมีออกไปนะครับเวลาทำงานซึ่งคิดอยู่นะว่ามันจะย้ายออกไปยังไงว่าแม่งตัวใหญ่กว่าเราอีกเนี่ยก็ยังลำบากอยู่นะครับผมตอนเนี้ย ก็ สนุกครับตอนแรกยังไม่ได้ทำงานเนี่ยเราก็ เล่นในสิ่งที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนในวัยเด็กนะครับผม แล้วก็ เขาเรียกอะไร ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับกับบรรยากาศที่ชิลมากนะครับถ้าเป็นอยู่ประเทศไทยของเราเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ ขายดี มีเนื้อย่างมาย่างหน้าเต็นท์นะ กินเบียร์เบาๆอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ เป็นที่ เขาเรียกว่าเหมือน ถ่ายรูปส่วนใหญ่นะครับผมนี่มีตู้เกมด้วยนะ มีตู้เกมตู้อะไรด้วย คือเด็กเข้ามาเนี่ยสนุกใหญ่นะครับเดี๋ยวโชว์แทงสนุกสักหนึ่งดอกแล้วกัน นี่เป็นยังไงความแม่นไม่เคยปราณีใครเว้ย แหม ต้องถามว่าคัดกี่เทค <laughs> มีบ๊อบบี้กับออตติมัสพามด้วยนะครับอยู่ด้านหน้านะครับผม นี่นะครับ อย่างเจ๋งนะครับผม ตอนนี้เราก็ออกมากินข้าวกันนะครับผมออกมากินข้าวกันละ ก็ออกมากินข้าวกันตอนวันนี้ขากลับเนี่ยวันนี้มาดูงานก่อนนะครับยังไม่ได้ทำงาน ก็คือว่า ศึกษาแล้วก็วางแผน ต่างๆไว้ก่อนโอ้โหมีเนื้อนี่เนื้อแบบสุดยอดมากเลยตัวเนี้ย ขากลับก็เลยแวะกินข้าวเป็นเนื้อย่างบุฟเฟ่แบบเนื้อวัวนะ ที่นี่แบบหอมนุ่มหวานสุดๆเลยนะครับผมอร่อยมากๆ แต่มันคาวนิดหน่อยก็ต้องเสริมโซจุไป นะครับผม อร่อยมากนะครับตรงนี้ แม่ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เถ้าแก่ ให้โบนัสมานะครับ โคตรดีใจเลยปลาบปลื้มที่สุดนะครับแต่ไม่รู้จะพูดยังไงเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ เฮียมันไม่กล้าเปิดตื่นเต้นมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะเว้ย กูก็ตื่นเต้นเหมือนกันนั่นเนี่ย ชะแวบชะแวบ เดี๋ยวนะ มือเดียวว่ะ What the fuck แบงค์หมื่นมาเต็มเลย 1 2 9 30ไอ้สัตว์แม่งเอ้ย เหี้ย30 ใบ 300,000 วอน โอ้ยน้ำตาจะไหล เป็นวันที่ มีความสุขที่สุดนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ได้ไปกินข้าวได้อะไรด้วยครับ พูดไม่ถูกเลยปลาบปลื้มและรัก ในองค์กรนี้มากครับ ขอบคุณมากคำสั้นนี้นะ พอตกเย็นนะครับก็จะพากันทำอาหารกินร่วมกันนะครับกับทีมงานของเรานะครับผมวันนี้วันหยุดครับก็พาไม่ใช่พาสิก็ไปตัดผมครั้งแรกนะครับเป็นร้านที่ ผมเนี่ยปั่นจักรยานไปเพื่อไปหาร้านครั้งแรกโดยซ้ำไม่รู้ว่าร้านที่ไหนนะครับวันนี้นะครับวันเสาร์จะเหงาได้ไงนะครับก็ต้องมีลาบเป็ดนะครับซื้อเป็ดมาลาบกินกันนะครับผมวันเสาร์ไม่เหงาอยู่แล้วนะฮะ มีเบียร์คลาสแก้วนะเว้ยแก้คาวนิดหน่อยนะครับเป็ดที่นี่คาวมากๆเลยนะครับต้องดำอย่างเดียวนะครับถ้าไม่กินเนี่ยถือว่าเป็ดเนี่ย ไม่ได้ ลาบเลยแหละไปเอา <laughs> ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยนะครับเมนูวันนี้เพิ่มมาก็คือการทอดด้วยนะครับ ทอดเป็ดด้วยนะฮะ ก็จะทำหลากหลายเมนูกินร่วมกันไปนะครับอาศัยความ สุขในการเสพดื่มด่ำ ในการกินอาหาร เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ทั้งเดือนทั้งปีทั้งชาติแล้วนะครับผมเราก็อยากจะต้อง มีเวลาของเราบ้างนะครับอยากทำอาหารที่อร่อยๆกินกันนะครับผม จากนั้นเราก็สู้งานต่อนะ มีงานอะไรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า วันพรุ่งนี้หรือว่าวันรุ่งขึ้นเราต้องเจอกับงานที่มันหนักหน่วงเหลือเกินนะครับผมเราก็ต้องสู้ไป สู้เต็มกำลังแล้วแต่นายจะบอกนะครับว่าให้เราทำอะไรบ้าง แล้วแต่นายที่จะสั่งนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรแค่ไหนยังไงบ้างเราต้องสู้ให้มันสุดทาง สู้ไปนะครับผม แล้วก็แลกทุกอย่างมานะครับเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังของเราจะได้ สบายนั่นเองนะครับผม